คุณเข้ามาเทรดเพราะต้องการมีอิสรภาพทางการเงิน อยากมีเงินเยอะๆ หรือว่าเพราะต้องการออกจากงานประจำ คุณดู YouTube เป็นร้อยๆคลิปเกี่ยวกับการเทรด คุณอ่านหนังสือเรียนคอร์สออนไลน์สอนเทรดผ่านไปเป็นปี คุณก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ ในวิดีโอนี้ผมจะบอกคุณถึง 4 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณสามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอในตลาด Forex ซึ่งมันจะทำให้คุณกลายเป็น profitable trader ภายใน 1 ปี อย่ากดข้ามวิดีโอนี้นะครับ ดูให้จบที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย Broker Eightcap ผู้นำเทคโนโลยีการเทรด โบรกเกอร์เจ้าใหญ่สัญชาติ Australia เป็นเจ้าแรก ๆ ที่สามารถทำการเทรดใน TradingView ได้ แถมยังโดดเด่นด้วยค่า spread ต่ำ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงิน ทองคำ ค่า spread เฉลี่ยเพียง 10-12 จุด ระบบเสถียรมาก ๆ คำสั่งซื้อส่งเข้าตลาดโดยตรง ไม่มี requote ทำการเทรดได้ทุกกลยุทธ์ Eightcap มีใบอนุญาตหลากหลายที่ไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA VFSC หรือ CySEC SCB เรื่องความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยอยู่ในระดับสูงหมดกังวลได้ อีกทั้งยังมีผลิตภัณฑ์ตราสารให้เลือกเทรดหลากหลาย เพิ่มโอกาสในการทำกำไร มีคริปโตดัชนีหุ้นต่างประเทศให้เลือกมากกว่า 250 คู่ ที่สำคัญนะครับ มีเจ้าหน้าที่ไทย support ให้บริการ ติดต่อง่ายสะดวกรวดเร็วผ่านช่องทางไลน์และ call center ได้เลย โอเค เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือพื้นฐานในการที่เราจะสำเร็จในการเทรดได้ ขั้นแรกคุณต้องมีความหลงใหลหมกมุ่นที่จะศึกษาวิธีการเทรด ตอนที่ผมเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยผมหมกมุ่นที่จะศึกษามากๆ ดูคลิปต่างๆ ที่เกี่ยวกับความรู้ของ SMC วันหนึ่งเนี่ย6-8 ชั่วโมงนะครับ วันศุกร์วันเสาร์เพื่อนๆออกไปกินเหล้ากัน ผมก็นั่งดูอยู่อย่างนั้นศึกษาอยู่อย่างนั้นคุณจะต้องหมกมุ่นอยู่กับมันตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับไปอีกประมาณ 6 เดือนข้างหน้า ถ้าคุณต้องการจะสำเร็จจริงๆนะครับ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะครับ คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ 3 เทคนิคนี้ เพื่อที่จะทำให้คุณสามารถเทรดได้ในตลาดนะครับ เทคนิคที่ 1 ก็คือ Technical Analysis หรือการวิเคราะห์กราฟนั่นเอง คุณจะต้องเรียนรู้วิธีที่จะวิเคราะห์กราฟในการเทรด สร้างระบบของตัวคุณเอง ใน YouTube เนี่ยมีเนื้อหามากมาย เรียนฟรีจากคลิปในช่องของผมก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็นำไปสร้างระบบ เทคนิคที่ 2 Money Management หรือการจัดการเงินครับ การจัดการเงินหรือการจัดการกับความเสี่ยงเนี่ย ข้อนี้นะครับ จะเป็นจุดบ่งบอกได้ว่าคุณเนี่ยจะสำเร็จหรือล้มเหลวในการเทรดเลยนะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 3 Psychology คุณจำเป็นจะต้องมี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเทรดนะครับ และนี่ก็คือ 3 เทคนิคที่คุณจำเป็นต้องมีนะครับและมีอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องเชี่ยวชาญทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทั้ง 3 อันนี้เลย จึงจะทำให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่สำเร็จได้นะครับ Technical Analysis เนี่ยใช้เวลาศึกษาไม่นาน 3-6 เดือนคุณก็เข้าใจระบบได้แล้วครับ แต่ Money Management แล้วก็ Psychology เนี่ยหรือว่าจิตวิทยาเนี่ยจะใช้เวลามากกว่านะครับ การที่คุณจะเชี่ยวชาญเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีวินัยมากๆนะครับ ถึงจะสำเร็จได้นะ ถ้าคุณต้องการระบบที่สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทดลองควานหาเองนะครับ แล้วก็มารวบรวมเรียบเรียงเองนะครับ ก็ดูได้จากวิดีโอ ทุกวิดีโอในช่องของผมนะครับ เรื่องโครงสร้าง supply demand change of character การเข้าออเดอร์หรือว่าถ้าเกิดคุณมีงบนะครับ ก็สามารถซื้อ e-book หรือว่าสมัครเรียนคอร์สได้เลยนะครับสองสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยลดเวลาของคุณได้เยอะเลยนะครับผม ต่อมาขั้นตอนที่2โฟกัสหรือว่าการจดจ่อนะครับ ในการเทรดระบบต่างๆเนี่ยก็มีให้คุณเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น QM RTM SMC ICT Elliott Wave หรืออื่นๆ ผมให้คุณเลือกมาแค่หนึ่งระบบนะครับ ที่คุณคิดว่ามันถูกโฉลกกับคุณ หรือคุณคิดว่ามันเหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับ หลังจากที่คุณเลือกได้แล้ว สิ่งต่อไปก็คือเรียนไปเรียนไปศึกษาไปค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบนั้นๆนะครับ ที่คุณเลือกมานะเรียนให้หมดทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณเลือก SMC คุณก็ต้องไปหาหนังสือ SMC หาวิดีโอ SMC การวิเคราะห์แบบ SMC ดู YouTube วิธีการเทรดแบบ SMC คุณจำเป็นต้องรู้ว่าระบบที่คุณเลือกเนี่ยจำเป็นต้องมี 3 อย่างนี้นะครับ ข้อที่ 1 ระบบที่คุณเลือกเนี่ยจะต้องบอกว่าควรเข้าเทรดตอนไหน ก็คือ buy ตรงไหน sell ตรงไหน ข้อ 2 นะครับ คือระบบที่คุณเลือกจะต้องบอกคุณได้ว่าคุณควรจะออกจากการเทรดตอนไหน เช่น stop loss ตรงไหน take profit ตรงไหนต่อมาข้อที่ 3 นะครับ ระบบที่คุณเลือกจำเป็นจะต้องบอกคุณได้ว่าตอนไหนที่คุณจะต้องไม่เทรดนะครับ มันจะมีสถานการณ์บางอย่างในตลาดที่ระบบนั้นเนี่ยจะ ไม่ควรเทรดตอนนั้นนะครับ มันจะมีเงื่อนไขของระบบว่าระบบไหนเหมาะกับสภาพตลาดแบบไหนนะครับระบบของคุณเนี่ยจำเป็นต้องบอกได้ว่าคุณจะเทรดตอนไหน และจะต้องไม่เทรดตอนไหนนะครับ ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็คือการวางแผนนะครับ ผมมีประโยคภาษาอังกฤษอันหนึ่งที่ดีมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการวางแผน มันเขียนว่า if you fail to plan, you plan to fail แปลเป็นภาษาไทยว่า ถ้าคุณล้มเหลวที่จะวางแผน แปลว่าคุณกำลังวางแผนที่จะล้มเหลวนะครับ ประโยคนี้คือตรงมากๆนะครับ ถ้าการเทรดของคุณเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับแผนของคุณ ไม่ตรงตามแผนของคุณ แต่ขึ้นกับอารมณ์ของคุณ เช่นความกลัว ความโลภ อารมณ์เหล่านี้นะครับ จะทำให้คุณเนี่ยมีการตัดสินใจที่แย่นะครับตอนที่คุณเทรด และอารมณ์เหล่านี้จะทำให้คุณเสียเงินให้กับตลาด ถ้าปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้ควบคุมคุณนะครับ คุณได้ล้างพอร์ตอีกแน่ๆนะครับ แล้วก็วิธีที่จะป้องกันไม่ให้อารมณ์เหล่านี้เข้ามาควบคุมคุณก็คือ คุณจะต้องมีแผนในการเทรด แผนที่ดีจะต้องมี 7 ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 1 คือ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเทรดอะไร ทอง น้ำมัน คู่เงิน หุ้น หรือคริปโตเคอเรนซีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้อที่ 2 คือคุณจะต้องรู้ว่าคุณเทรด time frame ไหน time frame daily 4 ชั่วโมง 15 นาทีหรือ 1 นาทีนะครับ คุณจะต้องรู้นะครับว่าแผนของคุณเนี่ยเทรดที่ time frame ไหน ต่อมาข้อที่ 3 คุณจะต้องรู้ว่าจะเสี่ยงเท่าไหร่ในแต่ละการเทรด คุณพอใจที่จะเสียเงินเท่าไหร่ในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนเลย แต่ว่าที่ผมแนะนำกับนักเรียนนะครับ แล้วก็ตัวผมใช้เองด้วย แล้วก็ผมก็มีเขียนไว้ในหนังสือด้วยเนี่ย ผมจะใช้ความเสี่ยงที่ 0.5% ต่อไม้นะครับ และแนะนำว่าไม่ควรเกิน 1%ต่อมาข้อที่ 4 นะครับ เงื่อนไขตลาด คุณจำเป็นจะต้องรู้นะครับว่าระบบของคุณเนี่ยควรเทรดในตลาดแบบไหน และไม่ควรเทรดตอนที่ตลาดเป็นแบบไหน เช่น บางระบบเทรดตอนตลาดเป็นเทรนด์หรือบางระบบเทรดตอนตลาด sideway อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาข้อที่ 5 Trade Setup คุณจะต้องมีท่าในการเข้าออเดอร์นะครับ อย่างเช่นของผมระบบ SMC เป็น CHoCH Flip เป็น Continuation หรือว่าเป็น 5 วินาที Break of Structure อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆ คุณจะต้องระบุให้ได้และเขียน checklist ออกมาเลยก็ได้นะครับ ว่าต้องการให้กราฟแสดงอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าเทรดนะครับ ข้อที่ 6 เมื่อมี setup แล้ว คุณต้องรู้จุด stop loss ของคุณนะครับ ไม่มีนักเทรดมืออาชีพคนไหนที่เข้าแล้วไม่มี stop loss นะครับ stop loss เนี่ยมันควรจะเป็นจุดที่เรายอมขาดทุน ถ้าตลาดเนี่ยไม่ได้ไปตามทางที่เราวิเคราะห์นะครับ เพราะเราไม่ใช่เจ้าตลาดนะครับ เรารู้จักยอมแพ้นะครับ เสียน้อยดีกว่าเสียเยอะนะครับ ข้อที่ 7 take profit คุณจะต้องรู้เป้าการ take profit ตามแผนที่คุณวางไว้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยมันเป็นไปตามแผนตลาดเนี่ยมันเป็นใจไปตามแผนของคุณครับ คุณจะต้องระบุได้ว่าคุณจะ take profit ที่จุดไหนนะครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมาในขั้นตอนการวางแผนก็มีแค่นี้แหละครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ง่ายนะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่ยาก นั่นก็คือการทำตามแผน คุณจะต้องทำตามแผนในทุกๆวันต่อจากนี้ไปตลอดครับ ไม่ใช่แค่ทำวันนี้พรุ่งนี้เลิก หรือทำสัปดาห์นี้แล้วสัปดาห์หน้าเลิกเนี่ยไม่ได้นะครับ คุณต้องทำไปตลอด เมื่อคุณวางแผนเอาไว้แล้วเนี่ยก็ต้องเข้าเทรดตามแผนที่คุณวางไว้นะครับ ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นตามแผนของคุณห้ามเข้าเทรดเด็ดขาดนะครับ ถ้าแผนของคุณบอกว่าห้ามเทรดตอนที่ตลาด sideway แล้วคุณเปิดมาเจอตลาดกำลัง sideway วิ่งในกรอบไปมาไปมาแบบนี้เนี่ยคุณก็ห้ามเทรดนะครับ เพราะแผนของคุณบอกไว้แบบนั้น ปิดกราฟแล้วไปหาอย่างอื่นทำซะนะครับ ในอนาคตเนี่ยมันจะมาให้คุณเทรดอีกแน่ๆครับ ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะโลกแตกถ้าเราไม่ได้เทรดวันนี้ก็จะไม่มีอีกแล้ว ไม่ใช่นะมันมีแน่ๆครับ โอกาสเนี่ยมันจะมาให้คุณได้เทรดอีกแน่นอนครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 นะครับ การจดบันทึก เมื่อคุณเริ่มต้นเทรดครับ คุณจำเป็นที่จะต้องมีการจดบันทึก จะจดในสมุด จดใน Excel Google Sheet Notion Discord อะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องติดตาม tracking การเทรดของคุณทุกๆเทรดนะครับ Trading Journal หรือว่าการจดบันทึกการเทรดเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน ในโลกนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ perfect นะครับ ทุกๆคนจะมีจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเอง ผมเคยเทรดและเสียเงินนะครับ หลังจากนั้นก็ไปหาระบบใหม่ๆใน Google เนี่ยหรือใน YouTube เนี่ยมาลอง คือมันจะทำให้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้เสียแบบไม่ไปไหนสักทีอ่ะเพราะว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวข้ามไประบบนู้น เดี๋ยวข้ามมาระบบนี้นะครับ แล้วผมก็จดบันทึกก็รู้ว่ามันทำให้ผมไม่ไปไหน เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ระบบเดิมนะครับ ผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จน มา stick หรือว่ามาอยู่กับระบบ SMC ระบบเดียวเลยนะครับ ถ้าคุณจดบันทึกว่าทำไมเทรดนั้นถึงแพ้ เทรดนี้ถึงชนะ คุณก็จะสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้นะครับ แล้วก็จะนำไปพัฒนาให้คุณได้เก่งขึ้นในอนาคตนะครับ ผมแถมให้ขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้น เริ่มจากให้คุณคอมเมนต์สิ่งที่คุณได้เรียนจากคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคุณเนี่ยคอมเมนต์สิ่งที่ได้เรียนรู้สมองของคุณนะครับ จะจดจำได้ดีขึ้น มันเป็นการ output ออกมานะครับ สามารถนำไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้นะครับ ที่คุณได้เรียนรู้มาเนี่ย เมื่อคุณเรียนแล้วให้ output มันออกมา จะเขียนจดหรือว่าจะลงมือทำก็ได้นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมด 4 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณกลายเป็นเทรดเดอร์ที่สามารถทำกำไรได้ในอีก 1 ปีข้างหน้านะครับ ถ้าคุณมีความอดทน มีวินัย ผมรับรองได้เลยว่าทำตามแบบนี้เนี่ยไม่ถึง 1 ปี คุณจะสามารถสำเร็จได้แน่นอนครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ